อยากมีสุขภาพดี อยากดูช่องรามาแชนแนล คุณรับชมได้ 2 ช่องทาง ช่องทางแรก รับชมผ่าน True Vision ช่อง 47 สำหรับฟรีแพ็กเกจ หรือ True Vision ช่อง 80 สำหรับแพ็กเกจ Platinum Gold และ Silver ช่องทางที่ 2 รับชมสดผ่าน www.ramachannel.tv และที่นี่คุณสามารถรับชมคลิปรายการย้อนหลังได้ทุกรายการ คลิกไลค์เพื่อเป็นแฟนเพจได้ที่ www.facebook.com/ramachannel หรือติดตามข่าวสารทางทวิตเตอร์ได้ที่ twitter.com/ramachannel เพราะรามาแชนแนลอยากให้คุณมีสุขภาพดี 24 ชั่วโมง